บ้านพักในเขตเมืองหรือห้องพักในคอนโด ควรจะใช้พัดลมดูดอากาศ หรือเปิดประตูหน้าต่างให้บ่อยครั้ง นี่เป็นคำแนะนำจากหน่วยงานด้านสุขภาพและความปลอดภัยแห่งสหราชอาณาจักร หรือว่า The Health and Safety Executive นะคะ หรือ เอช เอส อี ค่ะ ได้ออกมาเตือนประชาชนนะคะ เพื่อที่จะให้อากาศนั้นได้ระบายถ่ายเทออกบ้าง จะได้ไม่เป็นการสะสมไวรัสต่างๆ แล้วก็ไม่เฉพาะโควิด สิบเก้า เท่านั้นนะคะ ยังมีไวรัสอื่นๆที่เกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจด้วย และเมืองไทยเราเช่นกันค่ะ ก็ควรจะทำแบบนี้ด้วยเช่นกันนะคะ พัดลมควรจะใช้แบบตั้งโต๊ะหรือ ตั้งพื้น ไม่ควรใช้พัดลมที่เพดานให้งดไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ปิดแอร์บ้างเพื่อที่จะให้อากาศถ่ายเทจากข้างในออกสู่ข้างนอกก็คือการเปิดประตูหน้าต่างบ้างค่ะ นี่เป็นคำแนะนำจากกรมควบคุมโรคจากประเทศไทยเราด้วยค่ะ